สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ The Deep Dive นะคะ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกหุ้นตัวหนึ่งที่นักลงทุนสายปันผลน่าจะรู้จักกันดี Realty Income Corporation หรือ Ticker O ค่ะ
ครับผม หรือที่เขาเรียกกันติดปากว่า The Monthly Dividend Company นั่นเองครับ
ใช่เลยค่ะ เป้าหมายวันนี้ของเราก็คืออยากจะมาทำความเข้าใจจากข้อมูลที่เรามีนะคะ ว่าทำไม OREIT ตัวนี้ถึงฮิตในหมู่นักลงทุนระยะยาว แล้วก็มันมีจุดแข็งหรือความได้เปรียบอะไรที่น่าสนใจซ่อนอยู่บ้าง
ครับ เราจะมาดูกันว่าอะไรคือความลับเบื้องหลังความสำเร็จความมั่นคงของเขา
มาเริ่มกันที่แก่นธุรกิจของ O ก่อนเลยนะคะ O เป็น REIT ประเภท Net Lease ค่ะ
ครับ ซึ่งโมเดลธุรกิจเขาก็ตรงไปตรงมานะครับ คือซื้ออสังหาริมทรัพย์ อย่างเช่น ร้านค้า ร้านสะดวกซื้อ ร้านยา แล้วก็ปล่อยเช่าให้ธุรกิจพวกนั้น สัญญาเช่าก็ยาวๆไปเลย
ค่ะ แต่ความพิเศษมันอยู่ตรงสัญญาเช่าที่เรียกว่า Triple Net Lease หรือ NNN ใช่ไหมคะ อันนี้มันคืออะไรคะ พอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหมคะ
ได้ครับ Triple Net หรือ NNN เนี่ยคือผู้เช่าอย่างเช่น7-Eleven หรือ Walgreens หรือ FedEx ที่เราเห็นกันนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เขาจะเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายหลักๆ ของตัวตึกนั้นไปเลย ทั้งภาษีที่ดิน ค่าประกัน แล้วก็พวกค่าบำรุงรักษาซ่อมแซมต่างๆ ด้วย
อ้าว อย่างนี้ ODIS ก็สบายเลยสิคะ แทบต้องแบกรับค่าใช้จ่ายส่วนนี้เลย
ใช่ครับ ทำให้โอดิสแทบไม่มีภาระต้นทุนผันผวนอะไรเลย รายรับค่าเช่าที่ได้มาก็เลยค่อนข้างนิ่งมากๆ คาดการณ์ได้ง่าย
แล้วสัญญาก็ยาวด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ส่วนใหญ่ก็ 10-20 ปีเลย แล้วก็มักจะมีเงื่อนไขปรับค่าเช่าขึ้นนิดหน่อยทุกปีด้วย ประมาณ 1-2%ครับ
อืม กระแสเงินสดก็เลยสม่ำเสมอมาก ๆ เลยนะคะ
ถูกต้องครับ ซึ่งโมเดล NNN นี่แหละครับ เป็นเหมือนรากฐานสำคัญของความได้เปรียบหรือ moat ของ Odis เลย จุดแข็งแรกที่ชัดเจนมากก็คือขนาดของพอร์ตเขาครับ
ขนาดพอร์ตใหญ่แค่ไหนคะ
ใหญ่มากครับ Odis เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ตอนนี้ 13,000 กว่าแห่งแล้วนะครับ ทั้งในอเมริกาแล้วก็ยุโรปด้วย ถือว่าใหญ่ที่สุดในกลุ่ม NNN REITs ด้วยกันเลย
โห13,000ใหญ่ขนาดนี้การกระจายความเสี่ยงก็ต้องดีมาก ๆ เลยสิคะ
แน่นอนครับ ใหญ่ระดับนี้ทำให้ไม่มีผู้เช่ารายไหนมีสัดส่วนเยอะเกินไป ส่วนใหญ่ไม่ถึง 4-5%ของรายได้รวมเลยด้วยซ้ำ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือต่อให้มีผู้เช่ารายใหญ่สักรายเกิดสะดุดไปก็ไม่ได้กระทบภาพรวมมากนัก
ใช่เลยครับ นี่คือการกระจายความเสี่ยงที่ดีมากๆ จุดแข็งที่ 2 ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ ต้นทุนทางการเงินที่ต่ำครับ ORH เนี่ยเขาได้เครดิตเรตติ้งสูงนะครับ ระดับ A3 A- เลย
A3 A- นี่คือดีมากเลยใช่ไหมคะ แล้วมันช่วยยังไงบ้างคะในทางปฏิบัติ
ช่วยได้เยอะมากครับ เรตติ้งระดับ A เนี่ยทำให้ OR สามารถกู้เงิน หรือออกหุ้นกู้ได้ในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าคู่แข่งส่วนใหญ่ แบบว่ามีนัยยะสำคัญเลยนะครับ
ค่ะ
สมมุติง่ายๆนะครับ OR อาจจะกู้ได้ที่ 4%แต่คู่แข่งที่เรตติ้งต่ำกว่าอาจจะต้องจ่าย 5%หรือ 5.5%
โอ้โห ต่างกันเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ ส่วนต่างตรงนี้แหละครับที่ทำให้ OQ สามารถเข้าซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่ดีๆ ที่อาจจะให้ผลตอบแทนไม่คุ้มสำหรับคู่แข่งที่ต้นทุนสูงกว่าได้ มันเป็นการสร้างความได้เปรียบในการขยายพอร์ตไปเรื่อยๆ แล้วก็ประสบการณ์เขาก็เยอะด้วยนะครับ กว่า 50 ปีในตลาด NNN นี่ทำให้เขาเชี่ยวชาญมากในการเลือกทำเล เลือกผู้เช่าปิดดีลต่างๆ
ฟังดูแล้วโมเดล NNN บวกกับขนาดพอร์ต แล้วก็ต้นทุนการเงินที่ถูกกว่านี่ คือแข็งแกร่งจริง ๆ นะคะ แล้วถ้ามองในมุมนักลงทุนล่ะคะ อะไรคือสิ่งที่ดึงดูดใจเป็นพิเศษ
ครับ อย่างแรกเลยก็คือรายได้ที่สม่ำเสมอ แล้วก็คาดการณ์ได้ง่าย อย่างที่คุยกันตอนต้นสัญญา NNN มันยาว ผู้เช่ารับผิดชอบค่าใช้จ่ายไปเยอะ
ค่ะ
ทำให้รายได้ของ OQ นี่เกิน 90%เลย เป็นรายได้ประจำหรือ recurring income ที่ค่อนข้างแน่นอน แล้วค่าเฉลี่ยอายุสัญญาเช่าที่เหลืออยู่ก็ยังยาวนะครับ ประมาณ 9 ปี
ว้าว 9 ปี เห็นภาพกระแสเงินสดในอนาคตได้ชัดเจนเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วอีกอย่างคือการเลือกผู้เช่าที่ทนทานด้วย OQ เขาจะเน้นปล่อยเช่าให้ธุรกิจที่จำเป็นในชีวิตประจำวันหน่อย
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่น ร้านขายยา ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตราคาประหยัด หรือพวกบริษัทขนส่งโลจิสติกส์อะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ กลุ่มธุรกิจที่แบบว่าไม่ค่อยจะซบเซาตามเศรษฐกิจเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ กลุ่มนี้มักจะทนทานต่อภาวะเศรษฐกิจถดถอยได้ดีกว่า ฟื้นตัวเร็วกว่า มันก็ช่วยลดความเสี่ยงเรื่องผู้เช่ามีปัญหาไปได้เยอะเลย
ค่ะ และแน่นอนที่ขาดไม่ได้เลย จุดขายสำคัญที่สุดที่ทำให้ RODO ได้ฉายา The Monthly Dividend Company
ครับผม อันนี้เด่นสุด
ก็คือการจ่ายเงินปันผลเป็นรายเดือนค่ะ อันนี้แปลกดีนะคะ ปกติเห็นแต่รายไตรมาส
ๆ ใช่ครับ นี่เป็นจุดเด่นมาก ๆ แล้วเขาไม่ได้แค่จ่ายรายเดือนนะครับ เขาเป็น Dividend Aristocrat ในกลุ่ม REIT ด้วย
Dividend Aristocrat หมายถึงมีการเพิ่มปันผลต่อเนื่องยาวนานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพิ่มต่อเนื่องมา 25 ปีขึ้นไปแล้ว แล้วถ้าดูตั้งแต่ IPO เนี่ย เพิ่มมาเป็นร้อยครั้งแล้วนะครับ มันให้ความรู้สึกเหมือนเราได้เงินเดือนเข้าพอร์ตทุกเดือนจริง
โห สุดยอดเลยค่ะ ฟังดูมั่นคงแล้วก็น่าสนใจมาก
ๆ และ 5 ต้นทุนการเงินต่ำ ช่วยให้เติบโตได้เปรียบ
ๆ ค่ะ ชัดเจนมากเลยค่ะ
ดังนั้น OREIT ก็เลยเหมาะมาก ๆ สำหรับนักลงทุนที่ต้องการกระแสเงินสดสม่ำเสมอ อาจจะสำหรับวัยเกษียณ หรือคนที่ชอบหุ้นปันผลเติบโตหรือ DGI นะครับ
ค่ะ หรือคนที่ชอบ REIT ที่แบบว่าขอความมั่นคงสูง ๆ ไว้ก่อน
ใช่เลยครับ กลุ่มนั้นเลย แต่ถ้าถามว่าไม่เหมาะกับใคร
ค่ะ มีไหมคะ
ก็คงเป็นนักลงทุนที่มองหาการเติบโตของราคาหุ้นแบบหวือหวามากๆ ในระยะสั้นถึงกลางนะครับ เพราะธรรมชาติธุรกิจเขาเน้นความมั่นคง การเติบโตของกำไรต่อหุ้นหรือ EPS มันอาจจะไม่ได้โตเร็วปรูดปราดเหมือนหุ้นเทคหรือหุ้นเติบโตอื่น
อืม เข้าใจได้ค่ะ
ๆ ครับผม สุดท้ายนี้มีมุมหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจอยากฝากให้ไปลองคิดกันต่อนะครับ คือการที่ Realty Income เขาเลือกที่จะเน้นความมั่นคงมาก ๆ ผ่านโมเดล NNN แล้วก็เลือกผู้เช่าที่เป็นธุรกิจจำเป็นเนี่ย มันคือจุดแข็งที่ชัดเจนมาก
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกัน การที่เขาโฟกัสที่ความเสี่ยงต่ำแล้วก็โตแบบค่อยเป็นค่อยไปมาก ๆ แบบนี้เนี่ย มันอาจจะหมายความว่าโอกำลังพลาดโอกาสในการลงทุนในอสังหาประเภทอื่น ที่อาจจะโตเร็วกว่ามาก ๆ ในยุคนี้หรือเปล่า
อย่างเช่นอะไรคะ
ก็อย่างเช่น พวก Data Center หรือว่าโกดังสินค้าสำหรับ e-commerce อะไรพวกนั้นนะครับ ซึ่งมันมีศักยภาพเติบโตสูงกว่าในตอนนี้
อ๋อ จริงด้วยค่ะ เป็นประเด็นที่น่าคิดเหมือนกันนะคะ
ครับ ก็น่าคิดว่า กลยุทธ์แบบมั่นคงสุดๆ ของ O กับโอกาสการเติบโตที่อาจจะสูงกว่าในสินทรัพย์ประเภทอื่น แบบไหนมันจะตอบโจทย์เป้าหมายของนักลงทุนแต่ละคนได้ดีกว่ากัน อันนี้ก็คงต้องกลับไปพิจารณากันดูครับ